สวัสดีครับเครื่องบินรบในการที่จะสร้างมันขึ้นมาได้ก็ต้องใช้วิธีการหลายอย่างด้วยกันนะครับและการที่จะมีวิธีการได้ก็ต้องศึกษาค้นคว้าวิจัยทดลองลองผิดลองถูกใช้เวลานานในสหรัฐอเมริกานะครับมีการออกแบบเครื่องบินมากมายเครื่องบินรุ่นใหม่นะครับย่อมถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องของเครื่องบินรุ่นก่อนเสมอนั่นแหละครับอุปกรณ์โน่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆมีผลกับสมรรถนะมีผลกับประสิทธิภาพโดยรวมนะครับด้วยความที่มีรายละเอียดเยอะขนาดนี้เนี่ยจึงยากที่จะมีประเทศไหนตามทันแล้วครับทางฝั่งโซเวียตหรือว่ารัสเซียก็มีการสร้างเครื่องบินเหมือนกันและแนวทางของโซเวียตก็เน้นไปที่ปริมาณมากกว่ารายละเอียดนะครับทำให้ต้นทุนการผลิตเครื่องบินของโซเวียตเนี่ยต่ำกว่าของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าเครื่องบินของโซเวียตก็มีผลงานเป็นตำนานมากมายนะครับหลังจากที่ทั้งสหรัฐอเมริกาและก็โซเวียตสร้างเครื่องบินรุ่นใหม่นะครับที่ก้าวหน้ากว่ารุ่นเก่าแล้วเนี่ยแบบของเครื่องบินรุ่นเก่าก็ยังเป็นที่ต้องการของหลายประเทศนะครับเพื่อนำไปสร้างไปพัฒนาต่อนั่นเองเพราะถ้าจะเริ่มใหม่เองทั้งหมดนี่ก็คงยากแล้วครับโซเวียตกับจีนอันนี้มีสัญญาการโอนเทคโนโลยีแก่กันนะครับจึงทำให้เราเห็นแบบเครื่องบินของโซเวียตเนี่ยที่จีนนำมาผลิตมากมายทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับแบบของเครื่องบินรุ่นเก่าก็เข้ามาในยุโรปนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือสวีเดนกับ F-20 Tiger Shark ที่สวีเดนเนี่ยมาพัฒนาเป็นยา39นะครับ เวลาผ่านไปนะครับแบบของเครื่องบินรุ่นเก่าก็เก่าไปเรื่อยเลยครับมีเครื่องบินรุ่นใหม่ออกมาแต่ว่าการออกแบบของรุ่นเก่าบางรุ่นเนี่ยก็ยังพอมีประสิทธิภาพในปัจจุบันอยู่นะครับแน่นอนแล้วครับมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนการออกแบบสมัยใหม่เข้าไปใส่ให้บ้างถึงแม้ว่าจะสู้เครื่องบินรุ่นใหม่ๆไม่ได้นะครับแต่ว่าด้วยราคาที่ไม่แพงมากนักเครื่องบินแบบนี้ก็เป็นที่น่าสนใจของหลายประเทศในบรรดาเครื่องบินเครื่องยนต์เดี่ยวนะครับทางสหรัฐอเมริกาก็จะมี F-16 Fighting Falcon ที่เป็นสุดยอดนะครับทางฝั่งของโซเวียตล่ะ mig-21 ก็น่าจะได้ในขณะที่หลายประเทศไปเครื่องบินยุคที่ 5 กันแล้วนะครับแน่นอนว่าราคานี่แพงมากการพัฒนาแบบเครื่องบินเก่าเนี่ยให้ทันสมัยมากขึ้นราคาถูกจึงเป็นทางเลือกแล้วครับการเอา mig-21 มาผสมกับ F-16 Fighting Falcon ก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับบทความนี้เอามาจาก The National Interest Organization นะครับ เครื่องบินลูกผสมลำนี้ก็คือ JF-17 Thunder บางคนคิดว่าไม่ใช่แล้วครับหน้าตามันไม่เหมือนกันเลยนะครับการเอาเทคโนโลยีมานี่เขาไม่เอามาเหมือนเป๊ะๆหรอกนะครับจะเป็นยังไงไปดูกัน JF-17 อันนี้เป็นเครื่องบินที่ประสบความสำเร็จมากนะครับในการส่งออกของจีนการพัฒนาช่วงแรกๆครับเจอปัญหามากมายการเอาการออกแบบบางส่วนมาจาก mig-21 กับ F-16 เนี่ยมาผสมผสานกันนะครับจนกลายเป็น JF-17 ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียว mig-21 กับจีนไม่แปลกหรอกครับแต่ว่า F-16 กับจีนนี่สิมาได้อย่างไรล่ะครับ JF-17 เป็นโครงการร่วมของเฉิงตู Aircraft Corporation นะครับกับกองทัพอากาศปากีสถาน และปากีสถานเนี่ยก็มี F-16 อยู่แล้วแบบของ F-16 จะไปอยู่กับจีนคงไม่แปลกหรอกครับ จุดเริ่มต้นโครงการมาจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการต้านโซเวียตนะครับในอัฟกานิสถาน มีการร่วมมือกัน 3 ประเทศด้วยกันก็คือสหรัฐอเมริกา ปากีสถานและก็จีนนะครับโดยตั้งโครงการ Saber 2 โดยพยายามสร้างเครื่องบินเพื่อมาต้าน mig-29 ของโซเวียตนั่นเองนะครับตอนแรกพยายามปรับปรุง J7 ให้ทันสมัย โดยเฉิงตู Aircraft Corporation กับกัมแมนนะครับนี่ก็คือ Northrop Grumman ของสหรัฐอเมริกานั่นเอง คิดจะเอา J7 เนี่ยมาขยายเฟรมให้ยาวขึ้น ออกแบบการควบคุมใหม่ เปลี่ยนตำแหน่งช่องดักลมใหม่นะครับ แต่ว่าทำอย่างไรเนี่ยสมรรถนะก็ยังเทียบกับ mig-29 ไม่ได้ สุดท้ายแล้วโครงการก็ล้มไปนะครับ อย่างไรก็ตาม 3 สหายอย่างสหรัฐอเมริกา จีน ปากีสถานนะครับ ตัดสินใจตั้งโครงการอีกครั้งในช่วงปี 2523 นะครับ ชื่อโครงการก็คือ Super Seven นะครับ คราวนี้ออกแบบปีกของเครื่องบินให้เหมือนกับ F-16 ไปเลยนะครับ ในขณะที่โครงการเนี่ยกำลังไปได้ด้วยดีแล้วครับ เกิดเหตุการณ์อันไม่คาดฝันขึ้นมาที่จัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับทำให้ความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกานี้ต้องถอนตัวออกไปนะครับ อธิบายเพิ่มก็คือก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เทียนอันเหมินเนี่ยสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปนี่ขนเทคโนโลยีให้จีนจำนวนมากนะครับร่วมผลิตร่วมสร้างทั้งเครื่องบินรถถังยุทโธปกรณ์มากมายทีเดียว จนวันที่ 4 มิถุนายน 2532 นะครับก็เกิดเหตุการณ์เทียนอันเหมินขึ้นมา จีนนี่ถูกคว่ำบาตรนะครับความช่วยเหลือทางการทหารยุติลง แต่ว่าด้วยพื้นฐานทางการทหารที่สหรัฐอเมริกากับยุโรปวางไว้ให้กับจีนนะครับก็ส่งผลมาจนทุกวันนี้แล้วครับจีนพัฒนาขึ้นมานั่นเอง หลังจากคว่ำบาตรจีนไปแล้วนะครับโครงการ Super Seven การสร้างเครื่องบินร่วมระหว่างสหรัฐอเมริกา จีนและก็ปากีสถานเนี่ยก็ต้องหยุดลงไปด้วยนะครับหยุดลงไปประมาณ 10 ปีด้วยกัน แต่ว่าด้วยการเริ่มต้นไว้แล้วนั่นเองนะครับจีนกับปากีสถานเนี่ยสานต่อโครงการนี้ต่อไป ในปี 2541 นะครับ จีนกับปากีสถานเริ่มพัฒนาอย่างจริงจังขึ้นมาแล้วครับ 50-50 สลับค่าใช้จ่ายในโครงการจาก Super Seven เมื่อกัมแมนจากสหรัฐอเมริกาถอนตัวออกไปแล้วนะครับ เครื่องบินถูกเปลี่ยนชื่อเป็น JF-17 JF ก็มาจาก Joint Fighter นะครับ ปากีสถานนี่จะเรียกเครื่องบินนี้ว่า PAC JF-17 PAC ก็มาจาก Pakistan Aeronautical Complex นะครับ ส่วนจีนจะเรียกว่า CAC FC1 เสี่ยวหลงนะครับ CAC ก็มาจากเฉิงตู Aircraft Corporation นะครับ FC ก็มาจาก Fighter China เสี่ยวหลงนี่แปลว่ามังกรน้อยนะครับ แต่ว่าจีนเนี่ยให้นิยามว่าเป็น Fierce Dragon แปลว่ามังกรร้ายนั่นเองนะครับ เมื่อกัมแมนถอนตัวออกไปแล้วเนี่ยปัญหาของโครงการก็คือเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วนะครับ โซเวียตไม่อยู่แล้วนะครับ รัสเซียเสนอเครื่องยนต์คีมอฟ RD 93 ให้ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้กับ mig-33 นะครับ แต่ว่าโครงการ mig-33 นี่ต้องยกเลิกไป เหลือเพียงเครื่องยนต์นั่นเอง โดยเครื่องยนต์ RD-93 นะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เหนือกว่า RD-33 ที่ใช้อยู่ใน mig-29 นะครับ แต่ว่า mig-29 เนี่ยเป็นเครื่องบิน 2 เครื่องยนต์ ส่วน JF-17 Thunder เป็นเครื่องยนต์เดียวนะครับ ในการพัฒนา JF-17 เนี่ยก็เกิดนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาก็คือ DSI นะครับ DSI ก็มาจาก Diverterless Supersonic Intake เมื่อเกิดมาแล้วก็เอามาใช้ในการออกแบบซะเลยนะครับ JF-17 Thunder นี่ใช้การออกแบบนี้นะครับ DSI ก็คือการควบคุมการไหลของอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์นั่นเองทำให้สม่ำเสมอทุกย่านความเร็วนะครับ อันนี้มีผลกับความเร็วความแรงด้วยนั่นเองนะครับ ในปี 2546 เครื่องบินต้นแบบก็ได้ทำการทดลองบินแล้วครับ แล้วก็เข้าสู่การผลิตในปี 2549 แล้วก็เอาไปผลิตในปากีสถานในปี 2551 นะครับ JF-17 บล็อกที่ 1 ผ่านไป JF-17 บล็อกที่ 2 นะครับจีนเสนอให้เปลี่ยนเครื่องมาใช้ของจีน แต่ว่าปากีสถานไม่ยอมนะครับ ขอใช้ RD-93 ต่อไป ในบล็อกที่ 3 นะครับ จีนก็ใส่เรดาร์ ESA มาให้ ใช้อาวุธของตะวันตกก็ได้นะครับ ของจีนก็ได้ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือปืนของ JF-17 ที่มีขนาด 23 มิลลิเมตร มีถึง 2 กระบอกด้วยกันนะครับ ซึ่งก็เป็นมรดกตกทอดมาจาก mig-21 มีประสิทธิภาพเหนือกว่าปืนทั่วไปนะครับ แต่ว่าจุดเด่นที่สุดของ JF-17 Thunder ก็คือราคานั่นเองนะครับ โดยมีราคาอยู่ที่ 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือว่าประมาณ 465 ล้านบาทต่อลำนะครับ ไม่ผิดหรอกครับ 465 ล้านบาทต่อลำ ส่วนบล็อกที่ 2 นะครับ ขายอยู่ที่ 16 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือว่าประมาณ 496 ล้านบาทต่อลำ อันนี้แพงขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นนะครับแล้วก็มีการส่งออก JF-17 มากมาย ถือว่าประสบความสำเร็จทีเดียวนะครับ ของเครื่องบินราคาถูกแต่ว่ามีความทันสมัยพอสมควร ต้องมีบางคนถามหาผลงานการรบนะครับ ปากีสถานนี่ใช้มาแล้วนะครับ ยิงร่วงมาแล้ว อันนี้แอดมินชื่อว่าเป็น JF-17 นะครับ บางคนบอกว่าปากีเนี่ยใช้ F-16 แต่ว่าอย่าลืมว่า JF-17 ก็ใช้ AIM ได้นะครับ และ JF-17 ก็คือการผสมระหว่าง mig-21 กับ F-16 นะครับ ยิ่งบล็อกที่ 3 นี่มีเรดาร์ใหม่ การเชื่อมต่อข้อมูลใหม่ Data Link นะครับ ทำให้เครื่องบินราคาแค่นี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ